สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเกษตรกรที่ติดตามนะครับนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะฮะไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนและตรงนี้นะครับก็คืออำเภอเมืองจังหวัดน่านนะฮะเราปลูกมาต้นนี้อายุแปดปีนะครับเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจมาแรงที่มูลค่าเพิ่มสูงที่สุดแล้วถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดนะครับในตลาดจีนและถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ที่ผ่านมานะครับไม้ที่เราเข้าใจว่าแพงที่สุดก็คือไม้พยุงไทยแต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็เป็นที่รู้รู้ทั่วกันแล้วว่า ไม้ที่แพงที่สุดไม่ใช่พยุงไทยนะครับแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าก็คือไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นี่เองนะครับแล้วมันสามารถปลูกได้จริงในประเทศไทยท่านผู้ชมลองดูข้างบนนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างบนนี่คือไม้ฮวงหัวลี่จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะใบ ลักษณะลักษณะใบนะครับ ลักษณะใบกิ่งก้านของเขาประมาณนี้นะครับลองลองดูใกล้ๆนะฮะ ใบจะแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับสกุลเดียวกับพยุงไทยนะครับแต่มันเป็นคนละสายพันธุ์ตัวนี้มาจากเกาะไหหลำนะครับ Dalbergia odorifera ชื่อพืชศาสตร์ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจเป็นไม้หายากที่เกาะไหหลำประเทศจีนแล้วก็มีราคาสูงมากท่านผู้ชมลองดูนะครับเนี่ยในรูปที่ผมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย อันนี้คือไม้เนื้อไม้ข้างในนะครับเนื้อไม้ข้างในตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลยลายไม้สวยมากนะครับแล้วก็สีเข้มแบบนี้เลยพอทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรออกมาปุ๊บก็มีมูลค่าเพิ่มสูงแพงมากอันนี้คือชุดกาน้ำนะครับชุดหนึ่งนี่มูลค่าแพงมากนะครับเกือบแสนบาทนะฮะเนี่ยประมาณเนี้ย แพงมากเลยทีเดียวอ่าแล้วก็ไม้พวกนี้นะครับถ้าเป็นไม้ที่ลายไม้สวยนะครับเกรด เอ ชั้นหนึ่งเลยเนี่ยที่ตลาดจีนกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับราคาเนี่ยกิโลกรัมละเป็นหมื่นเลยต้นหนึ่งนี่ก็มีหลายสิบกิโลนะฮะยี่สิบสามสิบกิโลก็คูณเข้าไปนะครับมูลค่า สองถึงสาม แสนบาทนะฮะในในตลาดจีนซึ่งตัวนั้นมันเป็นตลาดขายปลีกในประเทศจีนนะครับแต่ก็จะมีไม้นี่มันก็จะมีหลายเกรดแต่ถ้าเกรดทั่วๆไปเลยเนี่ยราคามูลค่าขั้นต่ำก็ไม่ไม่ถูกนะครับ สองถึงสามพัน บาทต่อกิโลนะครับในในตลาดในประเทศจีนส่วนในประเทศไทยนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเรามีความภาคภูมิใจมากนะครับที่ได้นำพาเกษตรกรได้รู้จักกับพืชเศรษฐกิจตัวนี้นะครับไม้ตัวนี้แล้วไม่ผิดหวังจริงๆที่เราได้ทดลองปลูกในประเทศไทยมาเนี่ยต้นนี้อายุแปดปีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้แปดปีเต็มแล้วนะฮะแปดปีเต็มท่านผู้ชมลองดูครับอันนี้เราจะเทียบไม้บรรทัดให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของต้นไม้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม้แปดปีนะฮะแปดปี เนี่ยท่านผู้ชมมาดูครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือแปด แปดนิ้วแน่นอนนะครับแปดนิ้วแน่นอนอันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วนะครับอย่างที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าหนึ่งปีหนึ่งนิ้วการเจริญเติบโตของเขานะถือว่าเป็นไม้ที่โตเร็วมากนะครับหนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วสี่ปีสี่นิ้วแปดปีก็คือแปดนิ้วนะครับแล้วก็ขนาดที่ตลาดต้องการนะในในประเทศจีนเนี่ยที่เขาปลูกแล้วขายจำหน่ายกันก็คือ อ่าขนาดสิบนิ้วขึ้นไปนะฮะสิบนิ้วขึ้นไปก็จะมีอายุประมาณสิบปี สิบปีสิบนิ้วสิบปีนี่มูลค่าเพิ่มนะฮะ ในประเทศจีนต้นละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับในประเทศจีนแต่สำหรับในประเทศไทยผมตีต่ำเลยนะครับตีต่ำเลยถ้าสมมุติต้นละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ หนึ่งหมื่น บาทในประเทศไทยเนี่ยถ้าเกษตรกรไทยปลูกได้ต้นขนาดใหญ่กว่านี้นะครับประมาณนี้เลยต้นละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไร่หนึ่งเราจะปลูกอยู่ อ่าหนึ่งร้อยต้นนะครับสี่คูณสี่เมตรระยะที่เหมาะสมที่สุดในการที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยในประเทศจีนและในประเทศเวียดนามซึ่งเราไปดูงานมาเนี่ยสี่คูณสี่เมตรจะได้หนึ่งร้อยต้นหนึ่งร้อยต้นเนี่ยมูลค่าถ้าตีต่ำต้นละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับในจีนเนี่ยต้นละ ห้าหมื่น ถึงแสนนะแต่เราตีต่ำในประเทศไทยเพราะว่า อ่าเป็นราคาที่จากต้นทางแล้วขายกันแบบ จำนวนเยอะๆนะฮะเต็มตู้คอนเทนเนอร์เยอะๆเลยหลายตู้คอนเทนเนอร์หลายสิบหลายร้อยหลายพันตันนะครับถ้าต้นละ หนึ่งหมื่น บาทก็จะตกอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทต่อไร่ ในในระยะเวลาแค่สิบปีถ้าเกษตรกรปลูกสิบไร่นะครับ สิบไร่ก็จะมีมูลค่าเพิ่มอย่างต่ำก็คือสิบล้านบาทในเวลาสิบปีถ้าปลูกตัวนี้เข้าไปนะครับเราก็ต้องบำรุงดูแลรักษาในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรกแบบนี้นะครับอันนี้มันแปดปีมาละแต่หลังจากปลูกนะครับตอนแรกเราปลูกไปหนึ่งปีแรกเนี่ยปีแรกกับปีที่สองเราก็ต้องกำจัดวัชพืชใส่ปุ๋ยเหมือนปลูกต้นมะม่วงเหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปนะฮะแล้วเราก็ดูแลแค่ สองถึงสาม ปีแรกจากนั้นก็ปล่อยเลยครับแบบนี้เลยท่านผู้ชมเห็นต้นข้างหลังนะฮะต้นข้างหลังก็จะมีอายุลดหลั่นกันลงไปนะครับ อายุลดหลั่นกันลงไปก็จะมีอ่าหนึ่งปีสองปีอันนี้ก็ประมาณสองปีนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยสองปีจะรุ่นนี้นะครับสองปี สองปีจะได้รุ่นนี้แล้วสามปีสามนิ้วสี่ปีสี่นิ้วห้าปีห้านิ้วจนถึงแปดปีแบบนี้หลังจากแปดปีปุ๊บรออีกสองปีแปดปีเก้าปีสิบปีสิบปีนี่สามารถขุดขายได้ใช้คำว่าขุดขายนะครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้เราเขาไม่ได้ตัดขายวันนี้ที่หงมู่ไทยแลนด์เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับอยากบอกท่านผู้ชมว่ามันก็เหนื่อยนะครับตั้งแต่แรกที่กว่าที่จะทำความเข้าใจนะครับกว่าที่จะทำให้ให้เห็นเป็นรูปธรรมแบบนี้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกทั่วทั้งประเทศไทยนะครับกว่าที่เกษตรกรในประเทศไทยจะรู้นะฮะจะเชื่อถือว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันสามารถปลูกได้จริงในเมืองไทยแบบนี้ทำเป็นสวนแบบนี้ได้เลยกว่าที่จะให้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยได้รู้ว่าไม้ชนิดนี้มันราคาแพงจริง มันมีตลาดรับซื้อจริงนะครับตลาดจีนรับซื้อไม่อั้นนะฮะเยอะมากก่อนอื่นต้องเล่าถึงที่มาที่ไปก่อนนะที่มาที่ไปของการที่จะส่งเสริมให้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยชนิดนี้ ก็คือชาร์ตตารางตัวนี้นี่เองทำไมเราถึงต้องส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกไม้ตัวนี้ไม้ฮวงหัวลี่เพราะว่าการที่จะปลูกพืชชนิดใดก็แล้วแต่นะครับแล้วส่งไปขายยังประเทศจีนเนี่ยการปลูกพืชนะฮะเราต้องมองว่าสุดท้ายมันตายที่ตลาด ปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกยางปลูกมันสำปะหลังปลูกได้ไหมทุกอย่างคนไทยปลูกมาแล้วครับปลูกได้หมดปลูกข้าวปลูกได้ไหมปลูกได้หมดสำคัญคือสุดท้ายตายที่ตลาด นะครับไม่มีตลาดหนึ่งไม่มีตลาดสองมีตลาดแต่ราคาถูกมากอย่างอ้อยนะฮะก็ส่งโรงงานน้ำตาล มีตลาดแน่นอนรองรับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ขายได้แต่ที่แน่ๆขายได้ราคาเท่าไหร่มันถูกนะฮะราคามันถูกต่อไร่ต่อปีทำสิบยี่สิบปีก็ไม่มีอะไรเหลือนะครับแต่แต่สำหรับไม้ชนิดนี้มันแพงมากมันแพงมากแพงยังไงชาร์ตตารางราคาผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะฮะก่อนอื่นตอนแรกเลยที่ทำไมผมถึงสนใจไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ เพราะว่าผมก็ศึกษาว่าถ้าจะปลูกพืชชนิดหนึ่งเนี่ยแล้วไปส่งขายในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือตลาดจีน จะขายที่ไหนอย่างยกยกตัวอย่างอย่างทุเรียนนะฮะ ทุเรียนเนี่ย ส่งขายตลาดจีนที่เดียวเนี่ยเฉพาะประเทศไทยนะครับปีหนึ่งแสนสี่หมื่นล้านบาททำเงินเข้าประเทศไทยแสนสี่หมื่นล้านบาทต่อปีเป็นเงินมหาศาลต่อปีนะครับทุเรียนถึงถึงบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ตลาดจีนมีความต้องการท่านปลูกไปยังไงก็มีจนแน่นอนยังไงก็ได้ขายแน่นอนยังไงก็แพงแน่นอนนะครับทุเรียนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับที่ถ้าตลาดจีนมีความต้องการปุ๊บเนี่ยคุณปลูกยังไงก็ไม่พอขายและปลูกเพิ่ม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 เท่าไหร่ก็ยังไม่พอขายอยู่ดีเพราะฉะนั้น ในตลาดจีนมีความต้องการถ้าพูดถึงผลไม้เนี่ยอันดับหนึ่งเลยก็คือทุเรียนนะที่เมืองไทยที่จะปลูกและส่งไปขายในประเทศจีนแล้วท่านรอติดตามชมนะครับในเรื่องของไม้ก็เช่นเดียวกันถ้าพูดถึงผลไม้คือทุเรียนแต่ถ้าพูดถึงไม้ที่เป็นต้นเนี่ย ตัวที่แพงที่สุดราคาดีที่สุดและตลาดจีนต้องการมากที่สุดก็คือไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นี่เองนะครับ ในในชาร์ตตารางราคาเนี่ยเขาเรียกว่า สี่สิบสี่ หงมู่ species นะครับ most commonly trade in China ก็คือ ไม้สายพันธุ์ที่นิยมและมีความต้องการทางในเชิงพาณิชย์ในเรื่องของการค้าในประเทศจีนเนี่ยไม้ชนิดไหนแพงที่สุดราคาก็เทียบราคากันเลยก็จะแบ่งมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเนี่ยราคาไม่ต่างกันเยอะนะครับก็คืออ่าเป็น Dalbergia odorifera แล้วก็ Dalbergia tonkinensis ก็คือพยุงไหหลำและพยุงเวียดนามนั่นเอง พยุงเวียดนามพยุงไหหลำในราคาในตลาดจริงนะครับในประเทศจีนที่เราไปดูมาในเกาะไหหลำนะฮะและในตลาดเวียดนามไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับราคาแพงมาก สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทต่อคิวบิกเมตรนะครับต่อคิวบิกเมตรก็คือต่อหนึ่งลูกบาศก์เมตรเองเป็นราคาที่แพงมากท่านผู้ชมแพงสุดๆนะฮะในตลาดจีนอันดับแรกก็คือตัวนี้นี่เองอันนี้คืออันดับหนึ่งนะฮะตัวอันดับที่สามไม้ซีดานนะครับซีดาน Red Sandalwood นะครับ ตัวนี้ก็พยุงอ่าพยุงทางอินเดียแล้วก็อันดับที่สี่นะครับก็จะเป็นพยุงจากมาดากัสการ์นะครับส่วนอันดับที่ห้านะครับถึงจะเป็นพยุงไทย พยุงไทยพยุงลาวพยุงกัมพูชาเนี่ยถือว่าเป็นอันดับที่ห้าชื่อพืชศาสตร์เดียวกันก็คือ Dalbergia cochinchinensis เพราะฉะนั้นพยุงไทยอยู่อันดับที่ห้าราคาสามล้านบาทต่อคิวบิกเมตรเพราะฉะนั้นราคาต่างกันตั้งสิบห้าเท่านะครับสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้น ผมถึงไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้วครับ ส่วนอันดับที่เจ็ด แปด เก้า สิบจนถึงอันดับที่หมื่นไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดเราไม่พูดถึงเพราะว่ามันราคาถูกถ้าตัวไหนราคาถูกเราก็ไม่อยากปลูกไงฮะใช้พื้นที่เท่ากันเหนื่อยเท่ากันใช้เวลาเท่ากันได้ผลตอบแทนเยอะกว่านั่นคือตัวนี้นะครับตัวที่ผมอยากจะทำให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจส่งเสริมเกษตรกรไทยปลูกเรื่องของเอกสารนะครับว่าที่คุณจะส่งเสริมให้ปลูกเนี่ย ปลูกให้มันถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะสิ่งที่ส่งเสริมให้ปลูกเนี่ยถามว่าถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยปลูกได้แน่นอนนะครับเป็นต้นเนี่ยปลูกในเมืองไทยจังหวัดน่าน จังหวัดน่านประเทศไทยถ้าปลูกได้ขนาดนี้นะครับบอกเลยว่าในประเทศไทยทุกอำเภอทุกจังหวัดปลูกได้หมด ผมตามไปดูเกษตรกรที่ปลูกสามปีสี่ปีในภาคใต้นะครับตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสี่ นิ้วเช่นเดียวกัน สามสี่ นิ้วนะครับใหญ่มากของภาคใต้ก็ต้นประมาณนี้นะครับใหญ่กว่านี้อีกนะใหญ่กว่านี้เลยท่านผู้ชมปลูกได้นะครับทุกพื้นที่ในประเทศไทยการที่ว่าปลูกได้นะปลูกได้แน่นอน เรื่องของตลาดมันแพงแน่นอนนะครับเราตามไปดูตามไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับอลองไปติดตามคลิปย้อนหลังของคุณโต้งไผ่ยักษ์ช่องคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับหรือกดคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้คำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามก็ได้กดคำว่าดัมเบเกียนะครับพืชสกุลพยุงไม้พยุงไม้อะไรแพงที่สุดนะพยุงราคาแพงอะไรก็ได้นะครับกดเข้าไปดูท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าผมพาไปดูที่ตลาดจีน ตลาดเวียดนามนะครับพาไปดูมากมายนะครับมีคลิป ให้ดูของจริงๆเลยว่าเขาซื้อขายกันกิโลเท่าไหร่นะฮะแล้วมีตลาดจริงเยอะขนาดไหนนะครับ สี่ห้า กิโลเมตรซ้ายมือขวามือเนี่ยคือตลาดซื้อขายไม้ฮวงหัวลี่ที่เราคนไทยเคยเห็นนะครับ ผมก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมดูเรียบร้อยที่สำคัญอันสุดท้ายนะครับสำคัญมากๆเลยก็คือไม่ใช่ปลูกได้อย่างเดียวไม่ใช่แพงอย่างเดียวต้องถูกกฎหมายด้วย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยพยุงไทยนะครับถือว่าเป็นไม้ที่มีราคาแพงที่สุดของประเทศไทยที่ผ่านมานะครับแต่ไม่ได้มีการส่งเสริมจากภาครัฐเลยไม่ส่งเสริมไม่พอนะฮะไม่ส่งเสริมไม่ปลูกไม่พอยังห้ามส่งออกอีก เพราะฉะนั้นเขามองในเรื่องของเชิงของการอนุรักษ์นะฮะอนุรักษ์ก็คือมันมีมติคอรอมอสองห้าห้าหนึ่งนะครับห้ามนำเข้าและส่งออกพยุงไทยรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากไม้พยุงไทย เกษตรกรตอนนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่มีการส่งออกไม้พยุงไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้เลยแม้แต่ท่อนเดียว อันนี้คือปัญหาของเกษตรกรไทยที่คิดจะปลูกพยุงไทย นะครับที่ปลูกไปแล้วยังมืดแปดด้านนะครับคิดไม่ออกว่าจะขายยังไง มีวิธีการเดียวก็คือต้องลักลอบข้ามน้ำโขงส่งไปยังสปป.ลาวและส่งไปยังเวียดนามและกลับไปจีนอยู่ดีแต่มันเป็นการลักลอบที่ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายถ้าทำถูกกฎหมายไม่ได้ไงก็เลยต้องทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเกษตรกรขายไม้พยุงไทยได้ในราคาที่ถูกมากนะ อันนี้นะครับคือเอกสาร เอกสารการเข้านะฮะตั้งแต่สายพันธุ์ ต้องชี้ต้องชี้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะฮะชี้ชี้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ เป็นเอกสารการนำเข้าเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะฮะโอ้อันนี้เอาอันนี้เป็นเอกสาร ก๊อปปี้จากฉบับจริงนะครับนี่ก็คือเป็นไซเตสประเทศเวียดนามนะไซเตสประเทศเวียดนามต้นกำเนิดนะครับที่เขาอนุญาตให้นำสายพันธุ์นะครับนำเมล็ด มาจากประเทศเวียดนามเพราะประเทศเวียดนามนี่คือต้นกำเนิดของพยุงเวียดนามนะฮะแล้วก็ประเทศจีนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของพยุงไหหลำคราวนี้ประเทศเวียดนามเนี่ย บอกเลยนะครับว่าตั้งแต่มีไซเตสมาเนี่ยบอกเลยว่าเราเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ ใช้เวลาสองปีนะครับในการขออนุญาตที่จะนำเมล็ด จากไซเตสประเทศเวียดนามที่เขาออกใบอนุญาตให้เนี่ย เป็นเจ้าแรกเลยนอกเหนือจากในประเทศเวียดนาม นอกเหนือประเทศเวียดนามก็คือเข้ามาที่ไทยแล้วก็เข้ามาที่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นี่เป็นเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำเรื่องนี้ เพราะว่าเรามองเห็นการไกลเรามองการไกลนะครับเรามองเรื่องตลาดในอนาคตเรามองเรื่องกฎหมายเรามองเรื่องการปลูกนะฮะเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยที่คิดแบบนี้และทำแบบนี้สิ่งที่คาดหวังสุดท้ายปลายทางก็คือผมอยากให้เกษตรกรเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับลืมตาอ้าปากได้เพราะว่าถ้าท่านปลูกของถูกๆต่อไปตลาดมันไม่มีนะครับราคามันถูกท่านก็ต้องจนอยู่อย่างนั้นต่อทำไมเกษตรกรต้องจนทำไมเกษตรกรไทยต้องปลูกของถูกๆเพราะไม่มีทางเลือกแต่จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเกษตรกรไทยมีทางเลือกนะครับปลูกไม้ราคาแพงแบบนี้ที่ผมผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยต้นนี้อีกแค่สองปีเนี่ยมูลค่าต้นละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทในจีนนะแต่ในไทยเนี่ยถ้าต้นละหมื่นบาทเนี่ยเอาแค่ต้นละหมื่นบาทพอนะครับเราไม่ต้องคิดเยอะไม่ใช่ว่าจะซื้อ ต้นละหมื่นบาทนะครับมันมีราคาขั้นต่ำนะครับก็คือกิโลกรัมละห้าร้อยถึง ห้าพัน บาทนะฮะที่ที่บริษัทรับซื้อคืนและส่งจีนเพราะเราทำสัญญากับบริษัทจีนนะครับหลายบริษัทเลย ที่พร้อมที่จะซื้อไม้ตัวนี้ มีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อวันนี้แต่ตอนนี้เราปลูกไปแล้วเนี่ยประมาณส่งเสริมเกษตรกรไทยนะครับปลูกไปแล้วประมาณห้าล้านต้น ห้าล้านต้นแต่ยังปลูกกันต่อเนื่องนะครับเป็นหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านต้นจน หลายสิบล้านต้นเราก็ขายได้บอกเลยนะครับเพราะว่าตลาดจีนมันใหญ่มาก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ยรอซื้อไม้เราอยู่ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศจีนที่เอาชาร์ตตารางให้ดูเมื่อกี้ ไม้มีเป็นหมื่นหมื่นชนิดแม้แต่ไม้ที่ปลูกในประเทศจีนเองก็แล้วแต่ ตัวที่แพงที่สุดคือตัวนี้ครับ ถ้าเรามีตัวนี้ก็เท่ากับเรามีผลไม้ที่แพงที่สุดอย่างเช่นทุเรียนเรามีในประเทศไทยประเทศไทยโกยเงินนะครับจากคนจีนเข้ามาประเทศไทยปี หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับต่อไปอนาคตอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานอีกไม่กี่ปีประเทศไทยนะครับจะโกยเงินจากคนจีนเนี่ย โดยการส่งไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้ที่แพงที่สุดพูดถึงผลไม้คือทุเรียนพูดถึงไม้คือไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นี่เองที่จีนต้องการมากที่สุดแพงที่สุด ตัวนี้จะทำเงินเข้าประเทศไทยไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาทเหมือนกันในทุกๆปีฟังคำผมไว้นะครับ เพราะว่าเราศึกษามาอย่างดีผมปลูกศึกษาทดสอบมาเนี่ยแปดปีนะครับแล้วศึกษามาทุกปีนะท่านผู้ชมเราปลูกมาเรียบร้อยแล้วแปลงปลูกเรานะครับใหญ่มากปลูกเป็นแสนต้นจำนวนมันจำนวนมันเยอะนะครับเยอะมหาศาลเลยทีเดียว ก็ฝากนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับให้ความมั่นใจนะครับกับไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้เรายังยืนหยัดปลูกต่อไปเรื่อยๆนะครับส่งเสริมเกษตรกรไทยปลูกต่อไปเรื่อยๆทุกวันนี้โลกของการค้านะครับโลกของการค้านี่มัน มันต้องแข่งขันเราไม่แข่งเขาเขาก็ไม่แข่งเรานะครับใครคิดก่อนอยู่แถวหน้าใครคิดช้าไปอยู่ทางหลังนะฮะ ไปอยู่ข้างหลังแล้วก็ต้องไปต่อคิวนะครับต่อคิวไอ้คิดก่อนอยู่ข้างหน้าขายยังไงก็ราคาแพงแน่นอนนะช่วงแรกๆต่อไปถ้าคนปลูกกันเยอะๆราคาลงกว่าจะลงเราก็มีตังค์แล้วนะครับไม่เป็นไรเกษตรกรที่ปลูกไปก่อนนะฮะแล้วก็ให้ความมั่นใจนะครับหลายๆท่านบอกว่าบริษัทหงมู่ยังทำต่อไหมทำต่อนะครับบอกเลยเรายังไม่ได้ขายไม้ธุรกิจเราคือธุรกิจขายไม้ธุรกิจเราไม่ใช่ธุรกิจขายต้นกล้านะครับแต่ต้นกล้านี่คือเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะมีไม้ในอนาคตเพราะไม้ชนิดนี้ถ้าไม่เริ่มจากต้นกล้ามันก็จะไม่มีไม้ในอนาคตนะฮะเพราะว่าไม้ชนิดนี้มันไม่ได้มีในเมืองไทยมันเป็นไม้จากต่างประเทศก็วันนี้ดีใจนะครับได้กลับมาดูแปลงสาธิตนี่ท่านผู้ชมลองดูฝั่งนี้นะครับนี่ไง ดูนี่นะฮะ ท่านท่านใดอยากอยากมาดูนะครับอยากมาดูอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าแปลงสาธิต การไม้ฮวงหัวลี่แห่งแรกที่มีขนาดรอบลำต้นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใหญ่จริงครับท่านผู้ชมลองดูนะผมให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆใหญ่ไหมครับอันนี้คือต้นแรกๆในประเทศไทยนะฮะที่ปลูกและต้นนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยละอีกสองปีขายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าอันนี้ผู้จัดการสกาย
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวครับ
น้องสกายนะคะ เป็นผู้จัดการอยู่ที่ศูนย์น่านค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ามาดูแปลงก็สามารถติดต่อได้ทางเพจที่มีการไลฟ์สดนี้ตอนนี้นะคะ หรือว่าเบอร์โทรก็ได้ค่ะของน้องสกายนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด สี่ หก ห้า ค่ะ วันนี้ก็จะมีคำถามค่ะ มาถามพี่โต้ง
อ่ามีคำถาม
ค่ะ มีคำถามมาถามเกี่ยวกับที่ลูกค้าสงสัยอยู่ตอนนี้ก็คือทางบริษัทของเราจะมีการขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกไม้ แต่ว่ากรณีที่ลูกค้าไม่ได้ซื้อต้นกล้าที่มีแหล่งที่มา ไม่มีการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ เขาสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกได้ไหม ค่ะ
อันนี้แจ้งตรงๆนะครับว่ามันขึ้นทะเบียนไม่ได้นะครับถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มาจากแปลงที่มันต้นกล้าที่ขึ้นทะเบียน เนี่ยนะครับคือต้นกล้าที่ขึ้นทะเบียนกับไซเตสนะครับมันก็จะมีแบบนี้เขาเรียกว่าปพสิบหกนะฮะแบบปพสิบหกตัวนี้คือเป็นเขาเรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์ ประทับตาโดยไซเตสนะครับประทับตาโดยไซเตสกรมวิชาการเกษตร นะฮะ นี่เลยกรมวิชาการเกษตรอันนี้ออกให้แก่นายทูปนาคเกษมในนามบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ อันนี้นะครับถ้าคุณมีใบนี้ที่ออกโดยทางราชการเป็นเป็นหนังสือราชการนะครับอันนี้โกหกกันไม่ได้นะหนังสือราชการเพราะฉะนั้น ไม้จากหงมู่ทุกต้นนะฮะเราขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนกับไซเตสขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยมันถึงสามารถส่งออกได้เนี่ยปลูกโตขนาดนี้มันถึงจะสามารถเขาเรียกว่าออกใบ ซี โอ ตอนที่จะขึ้นตู้คอนเทนเนอร์และจะส่งออกไปต่างประเทศนะครับมันเกี่ยวกับเอกสารทางราชการมันไม่ทำมาก่อนไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ต้นกล้ามาจากไหนก็แล้วแต่ไปซื้อจากตลาดนัด ซื้อจาก ร้านขายต้นไม้ท่านต้องขอใบนี้ด้วยนะครับว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชอนุรักษ์ ที่ออกโดยกรมวิชาการเกษตรไหมไม่ใช่ใครจะออกเองก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าใครอยากออกบริษัทหงมู่อยู่ๆมาอยากออกเองออกได้ไหมออกไม่ได้นะครับออกไม่ได้พอตอนสุดท้ายมาปุ๊บ เขาก็เช็คดูว่าต้นต้นกล้าที่คุณขึ้นทะเบียนหรือเปล่าถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนมันก็ส่งออกไม่ได้ถามว่าขายได้ไหม ยังขายได้นะครับแต่ขายได้ราคาถูกมากขายในประเทศไทยเนี่ยแหละน้องสกายเข้าใจนะครับว่า ถามว่าขายได้ไหมขายได้ผิดกฎหมายไหมไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับแต่มันขายได้ในเมืองไทย ตลาดสำคัญคือตลาดจีนที่เขาซื้อแพงๆแต่มันสามไม่ไม่สามารถที่จะส่งออกได้ก็ก็ก็จบแค่นั้นนะฮะ
แล้วก็เสี่ยงกับการไม่มีแก่นด้วยไหมคะ เสี่ยงกับการ
สำคัญมากครับเรื่องนี้เป็นที่รู้กันนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะว่าสายพันธุ์จากหงมู่เนี่ยสายพันธุ์ไม้ฮวงหัวลี่จากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ย เข้าแก่นทุกที่ในประเทศไทยนะครับถ้าท่านปลูกมาครบสามปีนะครับสามปีท่านปลูกมาสามปีและเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่สี่นิ้วขึ้นไปแน่นอนครับ สามปีนะครับสามปีกว่าๆหรือเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่นิ้วขึ้นไปเข้าแก่นทุกต้นแน่นอนอันนี้เจาะนะครับใช้สว่านนะเจาะเข้าไปเจาะแล้วดึงออกเจาะแล้วดึงออกเราจะเห็นสีแดงๆนะครับถ้าสีขาวคือไม่เข้าแก่นถ้าสีแดงๆคือมันเข้าแก่นเข้าแก่นแน่นอนในประเทศไทยนี่ตอนนี้จังหวัดที่เข้าแก่นในประเทศไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบยี่สิบ จังหวัดหรือตอนนี้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเราไปทำมาหมดเรียบร้อยตามไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับดร.กายมีมีคำถามอื่นอีกไหมครับที่คนถามกันเยอะๆ
เกี่ยวกับการดูแลค่ะก็ตอนนี้ก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าต้นไม้ที่มันครบสามปีไปแล้วอะค่ะในในการเกิดแก่นแล้วคราวเนี้ยลูกค้าค่ะไม่ได้ดูแลปล่อยให้มันขึ้นกิ่งก้านสาขาแล้วก็มาตัดสามปีเนี่ยมันจะมีผลในอนาคตไหมคะถึงเวลาตัดขายสิบ สิบห้าปีจะมีอ่าปัญหาไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จริงก็ที่จริงต้องพูดตรงๆนะครับที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะที่จริงเราไม่ตัดแต่งเลยก็ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยปล่อยขึ้นไปเลยก็ได้ แต่การที่มันการที่มันแตกกิ่งก้านเยอะๆเนี่ยเวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมันจะลำบากคือคือเราจะต้องแซะเอาเปลือกสีขาวข้างนอกออกแล้วจะเอาเฉพาะแก่นข้างล่างข้างในคราวนี้ไอ้แก่นข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นกิ่งแขนงเยอะแยะมากมายมันก็ไม่สามารถที่มารวมกันเป็นกลุ่มก้อนได้มันลำบากนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการมากกว่าแต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับท่านไม่ไม่แต่งเลยก็ได้แต่ว่าถ้าแต่งหน่อยมันก็จะดีเก็บเกี่ยวผลผลิตมันจะง่ายแบบนี้ครับเป็นลำต้นที่มันตรงๆตรงๆแบบนี้ อันนี้มันจะดูแลง่ายเก็บเกี่ยวผลผลิตง่าย
แล้วมันจะมีเกี่ยวกับการรับซื้อคืนไหมเนื้อไม้มันจะไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าหรือว่าเนื้อไม้มันตาไม้มันจะไม่สวยมันจะกระจายออกไปอย่างเงี้ยค่ะ จะเกี่ยวกันไหมค่ะ
ตัวนี้นะครับชั่งกิโลนะฮะก็ก็ไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราชั่งกิโลแต่วิธีการเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยอย่างที่บอกนะครับอย่างที่อธิบายเมื่อกี้มันจะลำบากหน่อยสิ่งที่เกี่ยวข้องมากนะครับมากเลยก็คือว่าสีของไม้ลายของไม้นะครับการดูแลรักษาของเราสายพันธุ์สำคัญมากนะครับ ถ้าสมมุติว่ายิ่งสีเข้มยิ่งแพงเขาซื้อกันแบบนี้นะครับในจีนในเวียดนาม อ่า ฝนตกนะครับฝนตก วันนี้ไลฟ์สดนะฮะโอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะครับยังไม่ครบสองชั่วโมงเลย สำหรับวันนี้ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยววันนี้ก็ถือว่า ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมนะครับฝนตกจริงๆนะท่านผู้ชมเรามาช่วงฤดูฝนพอดียังเหลืออีกหลายสวนนะครับหลายแปลงที่เรายังไม่ได้พาท่านผู้ชมไปดูแล้วก็คราวหลังนะครับรอติดตามชมนะฮะหงมู่ไทยแลนด์เรายังมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูตลอดนะครับว่าเราเนี่ยทำจริงทำจริงแล้วทำไม่มีหยุดนะครับธุรกิจเราไม่ได้มาขายต้นกล้าแล้วก็ปิดบริษัทหนีไม่มีนะครับ ธุรกิจของเราคือธุรกิจขายไม้ตราบใดที่ยังไม่ส่งไม้ไปที่ประเทศจีนเราหยุดไม่ได้นะครับแล้วส่งไม้ไปยังประเทศจีนยิ่งไม่มีวันหยุดนะครับเพราะว่ามูลค่าเพิ่มมันสูงใครๆก็อยากได้ตังค์ผมก็อยากได้ตังค์เหมือนกันนะฮะยิ่งเราไปเอาเงินในประเทศจีนเยอะๆมานะครับคนไทยได้ตังค์เยอะๆเนี่ย ส่งตังค์ก้อนนั้นนะครับกลับมาสู่เกษตรกรในประเทศไทยได้เกษตรกรชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเราก็ดีขึ้นครับทุกคนได้ด้วยกันหงมู่ก็ได้เกษตรกรก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ